สวัสดีครับ ผม Get Matter นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บทำเงินออนไลน์อีกเว็บหนึ่งครับ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยก็เป็นเว็บที่จ่ายเงินจริงนะครับ เป็นเว็บใหม่ก็เปิดมาได้ก็ ปีที่แล้วนะครับ ก็เปิดมาได้ไม่นานก็ สถานะก็ยังจ่ายเงินจริงอยู่นะครับ เว็บนี้ คือเว็บนี้เนี่ยถ้าตอนแรกเราเป็นสมาชิก ธรรมดาเนี่ย เขาจะจ่ายเงินให้ ประมาณ 7 วันนะครับ หรือแต่ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ย ถ้าเรา มีเงินแล้วเราถอนเงินเนี่ยเขาจะจ่ายให้เราทันทีเลยนะครับ ครับ ซึ่งเว็บนี้ก็มีชื่อว่า buxvertise นะครับ ครับ ก็เป็นเว็บ คล้ายๆ กับเว็บ Neobux เลยนะครับ เป็นเว็บคลิกเหมือนกันครับ เว็บวักตระกูลคลิกเนี่ย จะเป็นรูปแบบนี้หมดครับ ถ้า ท่านต้องการสมัครเนี่ยจะคลิกที่ Create an Account ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะ Register ตรงนี้ก็ได้คลิกที่ Register ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็พอเข้ามานะครับก็ กรอก Full name นะครับ ชื่อจริงของท่านนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ที่อยู่อีเมลนะครับ แล้วก็ confirm อีเมลอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกัน เพื่อใช้ในการยืนยันการสมัครนะครับ แล้วก็ username กับ password นี่ ท่านก็ตั้งเอาไว้ใช้งานล็อกอินนะครับ เหมือนกับเข้าใช้งาน Facebook หรือ อะไรประมาณเนี้ย ครับ ก็หลังจากนั้นก็ confirm password อีกทีนะครับ แล้วก็ verify content code นะครับ ท่านก็กรอกตัวอักษรนี้เข้าไปเพื่อยืนยันการสมัครนะครับ แล้วท่านก็ ติ๊กตรงนี้ นะครับ แล้วกด register ไป แล้วทีนี้มันก็จะมีข้อความ อยู่ที่อีเมลของท่านนะครับ ที่ท่านกรอกลงไป ชั้นที่ท่านใช้ในการสมัครนะครับ ท่านก็เข้าไปใน ข้อความที่ทาง buxvertise ส่งมานะครับ แล้วก็เข้าไปอ่านในข้อความแล้วก็คลิกลิงก์ ที่ทางเว็บส่งมานะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ครับ ถ้าท่านต้องการล็อกอินท่านก็ กดล็อกอินตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็กรอก username ที่ท่านตั้งไว้เมื่อสักครู่ นะครับ แล้วก็ password ที่ท่านตั้งไว้ แล้วก็ verify ตัวอักษร นี่เข้าไปนะครับ เพื่อใช้ในการยืนยัน และจากนั้นท่านก็กดล็อกอินนะครับ ครับ ก็จะพอเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็จะ แสดง